สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ได้อ้อยดำมานะครับ มาให้น้องกระต่ายกิน ครับก็มาดูกันนะครับว่าเขากินดีหรือเปล่านะครับ จริงๆก็จะเป็นยอดอ้อยทั่วไปก็ได้นะครับ ผมแต่ว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีนะครับ มีแต่อ้อยดำเพราะว่าปลูกไว้ต้มใส่น้ำร้อนกินตอนเช้านะครับ เป็นสมุนไพร นี่ครับ แต่ถ้ามีอ้อยปกตินะครับ สายพันธุ์ทั่วไปผมก็จะนำมาให้น้องกระต่ายกินให้ดูนะครับ อีกครั้งหนึ่ง บนภูเขา ไม่ค่อยมีสวนอ้อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอ้อยดำนี้ก็ปลูกไว้ติดบ้านเอาไว้เป็นยาสมุนไพรนะครับ เวลาต้มกับน้ำร้อนกินจะได้รสชาติหวานนะครับ ก็ถือว่ากินกันดีอยู่นะครับผม ใบอ้อยยอดอ้อยนะครับ นี่ครับ ตรงก้อนฟางก็คือเป็นรูที่เขาเข้าไปดึงฟางกินตอนกลางคืนนะครับ กลางคืนเขาก็จะมายืนเรียงกันดึงฟางกิน นี่ครับสำหรับตอนเช้าวันนี้ก็ให้กินต้นอ้อยนะครับ ใบอ้อยก่อนนะครับ วันนี้นะครับ ก็หัวอาหารกินไปแล้วรอบเช้า แล้วก็ตอนเย็นค่อยกินหญ้านะครับ กินหญ้ากินฟาง ตอนนี้ก็มีขุดรูในกองฟางก็มีนะครับ ด้านล่าง ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ พามาชมน้องกระต่ายกินอ้อยกันเท่านี้ก่อนนะครับ มาดูความน่ารักน้องกระต่ายกินอ้อยด้วยกันครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ส่วนท่านที่มาชมใหม่ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ